ใครเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด ฟังคลิปนี้ให้จบ หลายคนติดวิกฤตติดปัญหานะคะ หาทางออกไม่เจอ เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครูพัฒน์เจอวิกฤตนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของครูพัฒน์อสังหาริมทรัพย์ทำให้ครูพัฒน์นะคะ หยุดนิ่งไปทั้งธุรกิจออนไลน์นะคะ ทั้งธุรกิจข้างนอกนะคะ เหมือนกับว่า พลังงานของเราเนี่ยมันซอฟต์ลงนะคะ จังหวะที่ชีวิตซอฟต์ลงเนี่ยครูพัฒน์ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะจูนจิตของเราให้นะคะ ดึงพลังขึ้นมา คือดึงพลังขึ้นมาให้พลังของเราอยู่คลื่นสูง ก็คือการจูนกับธรรมชาติ แล้วก็การจูนกับสมาธินะคะ วิธีของการจูนกับธรรมชาตินี่ก็คือการที่เราสัมผัสพื้นดินนะคะ แล้วก็ขอขมานะคะ ธรรมชาติ เช่น การสัมผัสพื้นดินนี่ขอขมาพระแม่ธรณี แล้วก็อากาศแสงแดดสายลมธรรมชาตินะคะ ตรงนี้นะคะ หลายคนที่เจออยู่ลองลองไปเปลี่ยนวิธีการดูนะ แล้วก็สองก็คือครูพัฒน์จูนกับสมาธิคือการปล่อยวางก่อนนอนครูพัฒน์ปล่อยวางทุกอย่างเปิดคลื่นแคนนอน แล้วก็นั่งสมาธิ อยู่กับปัจจุบันนะคะ พอเราเจอวิกฤตเราไม่ต้องทำอะไรนะ นิ่งก่อน แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน พอเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เราจะตื่นรู้จิตผู้สร้างข้างในของเราเนี่ย เขาจะช่วยหาวิธีนำนำทางของเราให้ไปเจอช่องทางใหม่ แล้ววันนี้ครูพัฒน์ก็เจอช่องทางใหม่ใน คลื่นพลังงานที่ครูพัฒน์นั่งนิ่งๆ จูนกับพลังงานสมาธิครูพัฒน์ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ลูก นะคะ ขออนุญาต เจอกับพระผู้สร้างข้างในของลูก ให้นำทาง ชีวิต ใหม่ เส้นทางที่ดีขึ้น แล้วก็ธุรกิจนั้น ลงทุนเหมือนได้ฟรี ภายในระยะไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ครูพัฒน์ ก็ได้ธุรกิจตัวใหม่คือทำธุรกิจ ร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอาหารในที่ครูพัฒน์ได้มานั่งทานทุกวัน แล้วก็ ในวันหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านคือคุณตากับคุณยายเนี่ยที่สนิทกัน เขาก็ได้บอกว่า อยากจะให้ ครูพัฒน์ได้มาสานต่อธุรกิจ ในวันหนึ่งที่เขาเกิด ไม่สบายนะคะ เขาก็ได้พักไป แล้วครูพัฒน์ก็ได้ทักไปหาเขา ก็บอกว่าขอสานต่อธุรกิจเช่าปล่อยเช่า หรือว่าให้เซ้ง ตากับยายให้คำตอบครูพัฒน์ว่าให้หนูขายไปเลย ไม่คิดตังค์ นี่คือกฎพลังงานกฎแรงดึงดูดในคลื่นที่อยู่ข้างในนะคะ ได้หาวิธีหาหนทางให้เราไปต่อได้ ครูพัฒน์ได้ธุรกิจมาเหมือนฟรีๆนะคะ จากกฎแรงดึงดูด ถ้าใครที่เจอวิกฤตเจอปัญหา เจอความเป็นจริงอยู่ตอนนี้ ให้โลกของภายในของเราเนี่ยทำงานแทน ผ่านตาใน ก้าวข้ามผ่าน ในโลกความเป็นจริงที่เราเจอวิกฤตเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ แล้วคุณจะเห็นสิ่งใหม่และสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ครูพัฒน์เชื่ออย่างนั้น หลายคนที่ฟังคลิปหรืออ่าไลฟ์นี้จบสามารถนำเทคนิคไปใช้ได้เรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ